สวัสดีครับเพื่อนๆไม่ได้เจอกันนานนะครับ หายหน้าหายตาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อย่างที่บอกนะครับขี้เกียจอัดคลิป <laughs> คนวิวก็ไม่เยอะเนาะ พูดโม้ๆไปเนี่ยคน ฟังรู้เรื่องเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า ผมก็ใช้ภาษาของอัลบรูคส์แล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่า ผมก็ใช้ศัพท์เทคนิค หลายอย่างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เราก็ถือว่าทำกันสนุกๆนะครับสำหรับ YouTube Channel ช่องนี้นะครับ ก็เผื่อใครฟังเป็นประโยชน์ก็เอาไปเทรดได้กำไรก็ดีใจด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์หุ้นไทยหน่อยดีกว่านะครับ ผมมีเวลาเช้านี้เพราะว่า เงินยูโรเนี่ย น่าจะยังเทรดไม่ได้ในช่วงเวลาตอนนี้เพราะว่าตอนนี้อยู่ใน tight trading range นะประมาณแค่ 10 pip นะครับ ความสูงของ range แล้วก็เป็น trading range มาตั้งแต่ช่วง US session เมื่อคืนนี้เลยนะครับ แล้วก็เพิ่งจะมาเป็น very tight trading range ในช่วงก่อนปิดตลาด US จนถึงตอนนี้เลยนะครับทำให้ผมเทรดไม่ได้นะครับ แล้วแต่ผมยังมองว่า เงินยูโรน่าจะมี reverse มี bull reversal ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ากำลังรอดูอยู่ว่าจะสามารถเล่นเบรกขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ก็ <coughs> เมื่อวานนี้ เงินยูโรลงมา 2 วันนะครับ ลงหนักมากนะครับ แล้วก็ เบรกนะครับ low ของ Trading Range 7 ปีนะครับมาลงมาแล้วก็เมื่อวานนี้เป็น Good Follow Through ในการเบรกนะครับทำให้ เพิ่มโอกาสที่เงินยูโรจะลงอีกเยอะเหมือนกันนะครับ ลงไปลึกนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า มันไคลแม็กซ์มากนะครับ น่าจะมี reversal ขึ้นมานะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะเล่น long สั้นๆได้นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็เล่นเล่นชุดเด้งเล่น long เหมือนกันนะครับ ช่วงเย็น ไม่ได้เทรดนะครับ ช่วง ค่อนค่อนไปเย็นๆแล้วครับ เมื่อวานนี้ถ้าเล่น short เนี่ยโหได้กำไรอีกเยอะเลยนะครับ คือเรียกว่า 2 วันที่ผ่านมาใครเล่น short ดีๆ ในยูโรเนี่ยได้เงินกำไร เพียบเลยนะครับ <coughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวนะครับมาดู หุ้นไทยนะครับ หุ้นไทยเนี่ย จากที่ผมบอกว่ามันอยู่ใน Broad Bear Channel นะครับ แล้วก็ ชุดที่ลงมาเนี่ยมันมีเขาเรียกอะไรอะ hesitation ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ จริงๆอ่ะผมดูแล้วมันเหมือนกับ bull give up นะครับเมื่อสัปดาห์ ประมาณช่วงกลางๆเดือนนะครับอย่างที่วันที่ 16 เนี่ย แล้วผมคิดว่ามันน่าจะลงนะครับ เพราะว่าผมดูจากการ undershoot bear channel ตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ตามเนี่ย จากการมี hesitation ตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการลงของชุดสุดท้ายเนี่ยมันลงแบบไม่ได้ คือลงแบบไม่ได้เป็น strong นะครับทำให้ผม เริ่มมีความรู้สึกว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะกลับตัวนะครับ น่าจะกลับตัวนะครับ แต่ว่า <coughs> โดยเฉพาะเมื่อวานนี้เป็น bull bar close ใกล้ high ด้วยนะครับเห็นไหมครับ มัน break low ของวันที่ 22 Jan นะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเบรกลงมาแล้วก็ เป็น bad follow through ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยมันเป็น bull bar close ใกล้ high นะครับ อันนี้เป็นสัญญาณของ hesitation ตลอดนะครับ ตอนที่เบรกแรงลงมาเมื่อวันที่ 20 วันที่ 16 17 18 ที่ผมบอกว่า ให้ระวังให้ดีนะครับ มันก็มี reversal ขึ้นไปนะครับ เนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็ลงมาอีก leg หนึ่งทำ small second leg down จบแล้วก็ reverse ขึ้นมานะครับ เนี่ยทำ high high lower low ทำเหมือนกับก้อนเนี้ยกำลังเป็น expanding triangle อยู่นะครับในช่วง range ระหว่างประมาณ 920 ถึง 967 จุดนะครับ ซึ่งผมก็ เริ่มรู้สึกว่า มีความเป็นไปได้นะครับ ที่มันจะกลับตัวนะครับ เหตุผล 2 อย่างคือ 1 นะครับมันถึง เขาเรียกด่านสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยครับ low ของเมื่อวันที่ 1 December นะครับ ปีที่แล้วนะครับ นะครับมันเนี่ยแถวแถว 928.8 เนี่ยเป็น major high low นะครับ ถ้า bull ต้องการรักษา bull channel นี้อยู่นะครับ ยังต้องการให้ภาพรวมมันเป็นเขาเรียกอะไรอะ bull trend นะครับ bull trend นะครับ มีความจำเป็นที่จะต้อง ไม่ต่ำกว่า 928.8 นะครับใน Set 50 Index Future นะครับ ก็จำเป็นจะต้อง reverse ขึ้นไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเมื่อวานเนี้ยมันลงมาถึงปราการด่านสุดท้ายเลยเห็นไหมครับเนี่ยมันลงมาใกล้ ตัวนี้มากนะครับ ยังไม่ dip below นะครับ ถ้า dip below ลงมาเนี่ย นะครับทั้งก้อนเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะกลายเป็น trading range ใหญ่นะครับ คือเป็น expanding triangle นะครับซึ่งมันก็ ทำให้ภาพรวมของคนที่มองเนี่ยมองว่ามันไม่ได้เป็น strong bull นะครับต้องจริงถ้ากลับตัวจากตรงนี้ขึ้นไปเลยเนี่ยแล้วไม่แตะเส้น blue trend line เส้นนี้ ตอนนี้มันลงมา test blue trend line เส้นสีฟ้าเห็นไหมครับ เนี่ยซึ่งถ้ามันไม่แตะแล้วมันขึ้นไป นะครับขึ้นไปแบบ strong มี consecutive bull ปุ๊บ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 ขึ้นมาเนี่ย นะครับจะมีคนอยากจะ buy ตามเนี่ยเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่ามองว่ามันจะกลับขึ้นไป new all time high เดิมของมันที่เนี่ยเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แล้วก็มี magnet นะครับ เป็น breakout gap นะครับ ที่มันเบรกลงมาตอน pandemic นะครับ ที่ลงมาหนักๆช่วง ปี 2000 ช่วงต้นปี 2020 นะครับ เนี่ยมันช่วงเริ่มที่มันเบรกลงมาตั้งแต่ปลายปี 2019 เนี่ยมัน leave gap อยู่ข้างบนเนี่ย gap เนี้ยยังไม่ถูกปิดนะครับ ซึ่งเป็น magnet นะครับ แล้วก็เส้น bear trend line เส้นเนี้ยเป็น magnet เหมือนกันนะครับ ที่ มันควรจะ achieve นะครับ โดยการขึ้นไป เบรกเส้น bear trend line เส้นนี้แล้วก็ นะครับ แล้วก็ ถึงปิด gap ของ 9 December ปี 2019 นะขึ้นไปเหนือ high เนี่ยนะครับ นะแล้วก็ทำ <coughs> break bull channel นี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเบรกรอบนี้แล้ว จบภารกิจนี้แล้ว fail นะครับ ก็คัดคราวนี้มันจะเป็น wedge top ของจริงนะครับ จะเป็น wedge ตัวนี้นะครับ1นะครับ เป็น wedge ตัวนี้ 1 2นะครับ แล้วก็3นะครับ แถวแถวนี้นะครับเนี่ย นะครับ โดยถ้าไม่ถึงเนี่ย ขึ้นมาแถวแถวเนี้ยแล้ว fail นะครับเนี่ยไม่ถึงตรงเนี้ย1,000 1,080 1079.2 ซึ่งเป็น start of sell climax เนี่ย มันจะยังอยู่ใน bear นะครับ แล้วก็มันสามารถกลับลงมานะครับ แม้กระทั่งกลับลงมาถึง low ที่เคยเบรกลงไปถึง pandemic ก็ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะลงไปลึกขนาดนั้นหรือเปล่านะครับเนี่ยอาจจะลงมาถึงนี่เลยนะครับเนี่ย <coughs> เนี่ย ลงมาถึงนี่นะ เพราะเหตุผลเพราะว่าการเบรกลงมาเนี่ย channel มัน tight มากนะครับ แล้วก็อันเนี้ยชุดใหญ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็น2 leg ใหญ่นะครับ1 leg pull back แล้วก็2 leg ใน2 leg เนี่ยเป็น leg ที่2เนี่ยมันทำเป็น channel เป็น weak bull channel ที่เราเคยคุยมานานแล้วใน weekly chart นะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันพยายามจะ break channel ขึ้นไป ถ้า break แล้ว fail นะครับ แล้วไม่ถึง start of sell climax ตัวนี้นะครับ มันก็ยังถือว่ายังอยู่ใน bear นะครับ แล้วก็ยังอยู่ในอิทธิพลของ bear แล้วก็สามารถลงมาทำอีก leg หนึ่งที่ต่ำกว่า 600 จุดนี้ได้นะครับ ยังประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ยังไงก็ตามเนี่ย <coughs> มันก็ต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ ก็เป็น จุดเริ่มของ leg ที่2เนี่ย มันก็เป็น major นะครับ major high และ low ตัวที่สำคัญเหมือนกัน ถ้าเบรกลงมาแรงๆ แล้วก็ถึงตรงนี้แล้ว มัน form trading range นะครับ มันยังกลับขึ้นไปใหม่ ก็เป็นไปได้นะครับ ยังเป็นไปได้อยู่นะครับ เพราะว่า ชุด leg ที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ tight นะครับอย่างชุดนี้ก็ขึ้นมาก็ tight นะครับ มันเป็น spike channel ก็โอกาสที่ ตลาดหุ้นไทยจะเป็น big trading range อยู่ระหว่าง 1,080 นะครับ จนถึงเนี่ย600เนี่ยจุดนะครับเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับ อาจจะเป็น trading range เนี่ยไปอีกหลายปีเลยก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะแกว่งลงมาแล้วก็กลับขึ้นใหม่ๆอะไรนะครับ ซึ่งเวลามันอยู่ใน trading range มันไม่อยู่ในเทรนเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็น bull leg นะครับ bull leg ใน trading range นะครับ มันก็ทำให้คนตื่นเต้นนะครับนึกว่ามันเป็น bull trend นะครับอย่างเงี้ยชุดที่มันขึ้นมาเนี่ยคนก็ตื่นเต้นนึกว่ามันเป็น bull trend นะครับ ชุดเนี้ยขึ้นมามันก็งงๆนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันเพิ่งลงอย่างรุนแรงนะครับ มันมี reverse สวนกลับขึ้นมาแบบรุนแรง คนก็เลยงงว่าตกลงนี่มันเป็น bear หรือเป็น bull กันแน่นะครับ ช่วงแรกในปี 2020 นะครับ แต่จริงๆ มันเป็นเรื่องปกตินะครับของ Climax นะครับ แล้วก็ถ้าไปอ่านใน Weekly Chart เราจะเห็นว่ามันอยู่ใน bull trend ชุดใหญ่นะครับ ซึ่งการเบรกลงมาเนี่ยมันก็มีโอกาสกลับขึ้นไปนะครับ คือมันก็ไม่แปลกนะครับใน SET Index เนี่ยมันตลาดยังอยู่ใน bull trend อยู่นะครับ ยังอยู่ใน Big Bull Channel นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันลงมาที่ low มันก็ถูก buy กลับขึ้นไป <coughs> เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร เป็นชุดที่จะขึ้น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 ไปนะครับ จนถึง all time high นะครับที่ 1,220 จุดหรือไม่นะครับ เราก็จะได้รู้กันนะครับ แต่ว่า <coughs> อันเนี้ยเบื้องต้นเนี่ยมันก็ยังอยู่ใน trading range นะครับ มันอยู่ใน trading range แล้วก็อย่างแรกเนี่ยมันเนี่ยช่วงที่มันขึ้นมามันกิน stop ตรงนี้เห็นไหมฮะ กิน stop ของ bear bear ที่ bet ว่านี่คือ bear trend แล้วก็ต้องลงต่อลงต่อต่อต่อลงมาเนี่ย อันเนี้ยมันเริ่มกิน เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันอาจจะเป็น broad bear channel นะครับ อาจจะเป็น broad bear channel แต่ broad bear channel ก็อาจจะขึ้นไปได้ reverse ขึ้นไปได้สูงนะครับ อย่างที่ผมบอกขึ้นไปได้ถึงตรงเนี้ย1,080 ก็ได้นะครับ ซึ่งผมยังมองว่าน่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะครับ ตอนนี้มันมีความพยายามในการ break low เนี่ยครับ low ของวันที่ 12 เมษนะครับ ลงมานะครับ แต่มันดูแย่ตลอดเลยนะครับ ชุดที่เบรกลงมันดูเหมือนมี hesitation ในการ break low นี้นะครับ เห็นไหมครับ ตลอดที่ลงมาทำให้ผมเริ่มรู้สึกว่า bear ที่เห็นแบบนี้มันก็จะเริ่มรู้สึกไม่ดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันถ้ามัน reverse ขึ้นไปเนี่ยนะครับพวกนี้จะขาดทุนกัน โดยเฉพาะพวกที่ short ข้างล่างเนี่ยนะครับเริ่ม short กันช่วงที่ลงมาแรงๆนะครับซึ่งตอนนี้มัน requirement มันจบแล้วนะครับในภาพใหญ่นะครับ อันนี้หนึ่งลงมา strong นะครับ แล้วก็ลงมาอีก leg ย่อยๆ leg หนึ่ง reverse ขึ้นมาลงมาอีก leg หนึ่งนะครับ อันนี้คือในแง่หนึ่งคือมันทำ wedge bottom นะครับแล้วก็ทำ minimum นะครับเนี่ย wedge หนึ่งนะครับเนี่ย wedge หนึ่ง 2 3เนี่ยนะครับ1 2 3นะครับเนี่ยแต่เนี่ยลงมา2 leg 1 pullback 2นะครับครบแล้วนะครับจริงๆอันนี้คือครบ minimum ขั้นต่ำของการเบรกลงมานะครับ แล้วก็ fail ที่ low เป็นอาจจะเป็น lower low major trend reversal ได้นะครับ ต้องระมัดระวังมากๆนะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็น hesitation ที่ low แบบนี้ผมจะไม่ค่อยดี แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย <coughs> เราจะสังเกตว่ามันมีปิดนะครับใต้ low นะครับของวันที่ 12 เมษเนี่ย2วันนะครับ ก็คือเมื่อวันที่ 5 นะครับกับวันที่ 6 นะครับ ก็คือเมื่อวานกับเมื่อวานซืนเนี่ยนะครับ มันเมื่อวานซืนเนี่ยมันเบรกลงมานะครับ มันเบรกลงมานะครับ คือก่อนหน้านี้มันลงมาพยายามจะปิดนะ มันก็โดนดันขึ้นไปนะครับ ลงมาก็ fail ลงมาก็ fail เห็นไหมครับ มัน fail ตลอดที่ low เนี้ยนะครับ low ของวันที่ 12 เมษนะครับ แต่ว่ามี 2 วันเนี้ยในสัปดาห์นี้ที่มันลงมาแล้วมี close เนี่ยปิดต่ำกว่า low นี้นะครับ มันก็ยังมีโอกาสที่ถ้ามันขึ้นมา fail แล้วลงต่อแล้วเบรกลงแรงๆก็ลงได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มดูเหมือนมันจะ reverse แต่ก็ 40% chance เท่านั้นเองนะครับที่มันจะ reverse ขึ้นไป ตอนนี้60% chance เนี่ยมันจะลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยตลาดตอนนี้อยู่ที่ low ของ Broad Bear Channel นะครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ การเล่น short ตรงนี้ก็เล่นยากนะครับ ต้องระมัดระวังมากนะครับ แล้วก็ใครที่เล่น long เนี่ยก็เสี่ยงนะครับ คือคนที่เล่น long เนี่ยก็อาจจะได้ reward ถ้ามัน reverse ขึ้นไปจริงเนี่ยจะได้ reward เยอะนะครับ เพราะว่าเขาเทรดใน low probability bet นะครับ แล้วก็เขาอาจจะได้กำไรเยอะถ้ามัน reverse ขึ้นไปถ้า bet ถูกนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ low probability เนี่ยถ้าคุณ bet ก็อาจจะโดนกิน stop แต่ว่าส่วนใหญ่จะตั้ง tight stop นะครับอยู่ คืออย่างเช่น buy เหนือ high ของเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะตั้ง stop ไว้ที่ low ของเมื่อวานนี้นะครับ ก็ถ้าขึ้นมาแล้ว fail แล้วลงมาก็จะกิน stop นะครับ แล้วก็ไหลลงต่อนะครับ ซึ่งการ bet ใน low probability เนี่ยมันจะมี risk น้อย แต่ว่าก็จะถูกกิน stop เนี่ยบ่อยๆนะครับ ยกเว้นว่าคนที่ bet ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปตั้ง wide stop อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ซึ่งก็อันตรายอยู่ดีนะครับ ซึ่งถ้าเบรกลงมาแล้วสุดท้ายก็ไปกิน stop ข้างล่างอยู่ดีก็จะเสีย risk จำนวนมหาศาลข้างบนนี้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่สไตล์การเทรดนะครับ ซึ่งปกติผมเล่น low probability bet ผมก็จะตั้ง tight stop นะครับ ผมจะไม่ตั้ง stop ไกลมากนะครับ ก็คือถ้าผิดก็มันก็จะกิน stop แค่ตรงช่วงนี้นะครับ แต่มันมีโอกาสที่มันย่ำย่ำอย่างเงี้ย อยู่ข้างล่างเนี้ยทำ lower low lower low อย่างเงี้ยซ้ำๆอีกทีแล้วค่อยขึ้นไปก็ได้นะครับซึ่งมันจะคอยกิน stop ของคนที่ bet ตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็คือพูดง่ายๆคือมันยังไม่จบ bottoming ของมันนะครับ ยังไม่จบนะครับ นะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นการ bet ที่ดีนะครับสำหรับ วันเขาเรียกอะไรอ่ะ การ bet long นะครับ เพราะว่า 1 เป็นการ bet ว่ามันยังไม่ต่ำกว่า major high low คือ low ของวันที่ 1 December นะครับ แล้วก็มันลงมาเนี่ยดูเป็น wedge นะครับ 1 2 3 นะครับ นับ wedge นับตรงนี้เป็น 1 2 3 1 2 3 คือนับแล้วมันเป็น wedge นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมันเป็น wedge เนี่ย แต่มันเป็น wedge แบบ tight channel นะครับ ก็อย่างที่บอกมีโอกาสขึ้นมาอีก leg นึงแล้วลงมาอีก leg หนึ่งก็ได้ แต่มันก็น่าสนใจนะครับที่จะ bet ตรงนี้นะครับ ก็เพราะว่าเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยมันปิดดีนะครับ ปิดที่ high ของวันนะครับทำให้ น่าสนใจมากนะครับที่จะเริ่ม bet ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น High 2 buy setup นะครับ อันนี้เป็น High 1 นะครับ โดยที่วันที่4เนี่ยขึ้นไปเหนือ High ของวันที่ 1 นะครับ แล้วนี่เป็น High 2 นะครับ ก็ต้องมาลองดูกันครับว่า มันจะสามารถ reverse ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ถ้าถามผมเนี่ยตลาดก็เล่นยากนะครับ ก็จะเล่น long ก็ ต้อง bet เอานะครับ แล้วก็ถ้าพลาดก็โดนกิน stop ไปนะครับ แต่ถ้าเล่น short เนี่ย short ยากนะครับ เพราะว่า risk มันจะเยอะนะครับ แล้วคนที่ short แถวๆนี้นะครับ อาจจะต้องตั้ง stop ถ้า tight stop ก็ตั้งตรงนี้แต่ไม่ค่อยดีนะครับ stop ต้องอยู่นี่เลยนะครับ high last week เลยนะครับ คือ high วันที่ 28 นะครับ ถ้าเล่นใน daily chart เนี่ย short ตรงไหนก็ตามเนี่ยต้องตั้ง stop ตรงนี้ ซึ่ง stop มันไกลนะครับ แล้วก็ถ้าผิดเนี่ยมันจะเสีย stop ระยะเนี่ยกว้างนะครับ แต่ว่าคุณก็จะได้ probability ที่ดีกว่าในการเบรกลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่สไตล์นะครับ ถ้าถามผมเนี่ย short ยากนะครับ ถือว่า short ยากนะครับ ใน location ตรงนี้เนี่ย short ยาก แต่แล้วก็เนื่องจาก การเบรกลงเนี่ยมันไม่ได้ strong แบบที่ ต้องการด้วยทำให้การ short เนี่ยยิ่งยากหนักนะครับฉะนั้นถ้าถามผมผมยัง ลองลุ้นหน้า long ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้า long มันไม่สามารถไปได้จริงๆ คือถ้าใคร long แล้วมันขึ้นมานะครับแถวๆนี้นะครับ ขึ้นมาแบบ weak นะครับ แล้วก็ไม่ถึง high นี้นะครับ หรืออาจจะสูงกว่า high นี้แต่ก็ ไม่ได้ ไม่ถึงเนี่ยนะครับ ภายในช่วงสัปดาห์แล้วลงอีกทีเนี่ย ก็มีโอกาสลงต่อนะครับ มีโอกาสลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาตามดูกัน แต่ก็น่าลุ้น นะครับถ้าถามผมน่าลองเสี่ยงนะครับ เพราะว่า setup มันดูดีนะครับ วันนี้นะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยนะเมื่อวานมันให้ setup ที่ดีนะครับในการเข้า long นะครับ กลับขึ้นไป นะครับ แล้วก็ ประกอบกับชุดนี้ leg ที่1เนี่ยผมว่ามันชันนะครับ แล้วก็ leg ที่2เนี่ยนะครับ มันก็ tight อยู่เนาะ ถ้าถามผมเนี่ยมัน ดูเหมือนมันไม่น่าจบง่ายๆเนาะ ผมว่ามันไม่น่าจบง่ายๆนะครับ <coughs> มันอาจจะเป็น expanding triangle ก็ได้นะครับ คือลงมาต่ำกว่า low ของวันที่1นะครับเนี่ยลงมานะครับ แล้วก็เบรก เขาเรียก blue trend line เส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ ลงมานะครับ break broad bear channel นี้ลงมาแล้วค่อย fail นะครับ แถวแถว measure move ของผมที่ 909.2 เนี่ยแถวแถวนี้นะครับ เนี่ยแถวแถวนี้นะครับเนี่ยแถวแถว900ผู้ผิด901 919.4 แถวแถวนี้นะครับ แล้วก็ reverse นะครับก็ได้นะครับ ก็ถ้าขึ้นไป แล้วเหนือ high ของเนี่ย วันที่ 17 Feb นะครับแล้ว fail ลงมา มันก็เป็นแค่ expanding triangle นั่นเองนะครับเนี่ย เลยนับอันนี้เป็น 1 2 ทำ lower low เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยทำ lower low ทำ higher high นะครับ แล้วตอนนี้ก็พยายามจะทำ lower low อีกทีแล้วอาจจะขึ้นไปทำ higher high อีกทีก็ได้นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น เป็นไปได้นะครับที่ตอนนี้ตลาดอาจจะเข้าสู่ expanding triangle แล้วตั้งแต่ช่วงนี้แล้วก็ได้นะครับ ซึ่ง เรามันตอนนี้ผมยังมองว่าไม่แตกต่างมากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ต่ำกว่า1 December เนี่ยมันจะดีกว่านิดนึงนะครับ ดีกว่านิดนึงนะครับทำให้โดยที่ไม่แตะ blue channel line blue trend line ตัวนี้นะครับ แล้วขึ้นเลยเนี่ย ผมว่ามันจะให้ภาพที่ดีกว่านิดนึงนะครับ แล้วก็ทำให้เห็นว่ามันน่าจะ มีความเป็นไปได้สูงที่จะขึ้นไป ถึง 1,080 ได้อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าถามผมเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตามกันต่อเนาะว่า ตลาดหุ้นไทยเราจะ เป็นขาลงเป็น bear market แล้ว หรือ มันยังอยู่ใน trading range ถ้าตอนนี้เราอยู่ที่ลง trading เราจะกลับขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นการตัดสินใจของตลาดในช่วงไม่กี่วันนี้นะครับ ในช่วงประมาณสัก สัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเราจะได้รู้คำตอบกันนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับท่านที่เทรด SET50 Index Future นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ในการเทรดได้เงินนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันว่าเราจะ สามารถ เป็นมันจะเป็น bear หรือไม่นะครับ นะตอนนี้สัปดาห์นี้เป็น bear bar นะครับ ปิดต่ำกว่า low ของ last week นะครับ วันนี้วันอะไรเนาะวัน พฤหัสแล้วด้วยเนาะ Low ของ last week เนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยเนาะ นะ โดยเฉพาะถ้า วันนี้2วันวันนี้พรุ่งนี้ถ้าขึ้นนะครับ มันจะทำให้ bear bar ของสัปดาห์นี้ <coughs> มันมีหางนะครับ แล้วก็ มันจะดูเหมือน fail โดยเฉพาะถ้าปิดเหนือ low ของ last week ได้นะครับ แล้วก็ปิด ต่ำกว่า low ของตัวเนี้ย low ของที่ 13 June ได้เนี่ย มันจะยิ่งดี นะครับ แต่ผมว่ายากที่จะขึ้นกลับไปเป็น bull bar นะครับ แต่ถ้ามันสามารถ reverse 2วันนี้แรงๆ strong ขึ้นไปปิด เป็น bull bar นะครับ ได้เลยนะ ก็โอ้โห ก็เรียกว่า เจ๋งอะนะครับ เรียกว่า perfect นะครับ ก็น่าจะ reverse ได้เลยนะครับ เพราะว่า นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็น bear bar close ใกล้ low อยู่นะครับสำหรับตั้งแต่ 3 วันที่ผ่านมาสัปดาห์นี้นะครับ เรายังมอง bear อยู่นะครับ ยังมอง bear อยู่แต่ก็ <coughs> bear เริ่มดู ไม่ดีนะครับเรียก bear เริ่มดูไม่ดีเนี่ย วันสัปดาห์นี้มันเริ่มจากวันที่ 4 เนาะเนี่ยมันเป็น bear bar นะครับ มันควรจะขึ้นไปปิดเหนือ low ของ last week นะครับ แล้วก็ 13 June ไหนว่า อ๋อ นี่เปล่า 17 เนาะอ๋อ โอเค คือมันควรจะไปปิดเหนือ low ของ last week นะครับ แล้วก็อันนี้มันเป็น open of week สิเนาะ เดี๋ยวผม mark ไว้หน่อยแล้วกันเนาะ ตอนนี้มันใกล้ละ มันใกล้วัน เนี่ย Open of Week มันจะเป็น magnet แล้วนะครับเนี่ย เนี่ยเมื่อวานปิดดีจริงๆนะ นะครับเดี๋ยว มันจะได้ไม่มีอะไรมากวนใจเยอะเนาะเนี่ย low ของ last week เนี่ยนี่คือ เนี่ยวันแรกนะครับวันที่ 4 นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เห็น bear อย่างน้อยน่าจะขึ้นไป bull เนี่ยต้องพยายามไม่ยากนะครับเนี่ยเหลือ 2 วันเนี่ยไม่ยากเลยถ้าจะขึ้นไปนะครับเมื่อวานเป็น bull bar close ใกล้ high สามารถขึ้นไปปิดเหนือ low last week นะครับ แต่มันจะสามารถขึ้นไปเป็น bull bar ได้หรือเปล่า ขึ้นไปเหนือ open of week ได้หรือเปล่า เป็นไปได้นะ ระยะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ระยะไม่ไกลเท่าไหร่มีความเป็นไปได้อยู่ นะถ้าสามารถเปลี่ยน bear bar ใน weekly chart ตัวนี้ให้เป็น bull bar ได้เนี่ยจะดีมากนะครับ ขั้นต่ำคือ ถ้าปิดเป็น bear ก็ อาจจะสูงกว่าเนี่ยอย่างที่บอกสูงกว่า low last week แล้วก็ปิดที่ครึ่งหนึ่งของบาร์นะครับ เนี่ยแถวๆนี้สูงกว่าครึ่งหนึ่งของบาร์เนี่ย นะครับนั่นคือ target ของ bull ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ bear ก็เห็นนะครับ bear ก็พยายามจะกดลงมาต่อนะครับ ถ้าขึ้นมาแล้ว fail high two fail นะครับ ก็คือเนี่ย high 1 high 2 แล้ว fail แล้วลงเลย ก็ลงต่อนะครับ ลงต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่า 2 วันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะมี bull buy จาก signal bar ตัวนี้หรือเปล่านะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับเนี่ย น่าสนใจมาก ๆ เลยในช่วงเขาเรียกว่าเป็นไคลแม็กซ์เลยนะครับ ในตลาดหุ้นไทยในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดว่าตลาดจะลงต่อหรือตลาดจะขึ้นนะครับ ฮะ มันสนุกตรงนี้แหละนะครับ มันสนุกตรงที่เราจะได้รู้กัน ถ้าถามผมเหรอผมก็ อยากเสี่ยงลองดูนะ ผมจะพยายามเล่น long ก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะดูว่าถ้ามัน weak มากๆเนี่ยผมอาจจะ exit นะครับ อาจจะมี small profit แล้วอาจจะกลับมาเล่น short ใหม่ นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เพราะว่าเรามี signal bar ดีๆ แบบนี้เราต้องเล่นนะครับ เราต้องลองเสี่ยงดูนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะถ้าคนที่เล่นแล้วต้องการ reward สูงๆขึ้นไปเนี่ย อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเราจะสามารถ <coughs> อันนี้จะจบ broad channel หรือเปล่านะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ มันเป็น low probability bet นะครับ ใครที่เล่น long เนี่ยต้องรู้ว่ามีโอกาสผิดสูงนะครับ มีโอกาสถูกแค่ 40%เท่านั้นเองนะครับ ที่จะขึ้นไปอย่างที่ผมบอกนะครับ 60%คือลง นะครับ โอเคเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ